จุนทำอาหารเที่ยงเสร็จแล้วค่ะ นี่วันนี้จุนอยากกินตำไทยค่ะ นี่แหละ แล้วก็ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นใหญ่ มาค่ะ เรามากินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้จะเป็นแมวกวักว่าเป็นนางกวัก สี่โมงแลงค่ะพี่น้องค่ะ จุนเพิ่งตำแล้วค่ะ จุนอยากกินตำไทย แต่ว่าใส่ปลาหมึกลวกค่ะ จุนก็ใส่กุ้งแห้งออกมาจากไทยนำค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผัดเส้นใหญ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ใส่หมูยอเฮ็ดเองค่ะ อันนี้หน่อไม้จีนเนาะค่ะ สิซื้อเป็นถุงมาค่ะ ส่วนนี้หน่อไม้ไทยค่ะ เนี่ย สิซื้อเป็นกระป๋องค่ะ อร่อยตาอร่อยที อร่อยดี ฝนตกพี่น้องค่ะ อึมครึมทั้งมื้อ เด็กน้อยกลับวางบ่ายสองกว่าๆมาค่ะ เฮามากินข้าวนำกันค่ะ กินตำตำไทยค่ะ แซ่บๆ <laughs> And the time now four p m. I just made um, spicy green papaya salad with um, cooked squid. Yeah. Uh, This type is uh, ส้มตำ yeah, papaya salad of center of Thailand. Yeah, center of Thailand. This type. And this one stir fries rice stick, yeah, rice noodle, yeah, with soy sauce, oyster sauce, and bamboo shoot. Come and enjoy my lunch. Come, come, come. It's raining today, so cloudy. มาจากพี่น้องบัดที่นี่จูนสิกินแล้วค่ะ อยากอยากกินตำไทยไหมคะมื้อนี้จูนอยากกินแบบนี้ เนี่ย กุ้งแห้งเอามาจากไทยค่ะ กุ้งขาวแห้งตัวนี้หน่อย แช่แข็งไว้ มื้อนี้บ่กินปลาแดก ถั่วดินคั่วเอง หน่อไม้ คันเฮาเปิดถุงแล้วค่ะ คันใส่บ่หมด เก็บไว้แป๊บเดียวมันสิเปื่อย จูนต้องมาต้มน้ำเกลือ แล้วก็ล้าง แล้วก็เอาลง ถึงสิเก็บได้กินโดนค่ะ เนี่ยหน่อไม้ที่เฮาซื้อมาสำเร็จรูป จูนมีประสบการณ์อยู่ตัวของแล้ว ถุงหนึ่ง จูนว่าจูนกินบ่หมดเทื่อเดียว เพราะมันหลายค่ะถุงหนึ่ง จูนก็ออกมาใส่ซ้ำสิกินเนาะค่ะเนาะ แล้วจูนก็มัดปากถุงไว้ เอาเข้าตู้เย็นไว้ พอสิกินอีกที่หนึ่งอาทิตย์กลับมาเละไหมค่ะ หน่อไม้มันเละ ผักกาดแก้วค่ะ สลัด ต้องกินให้หมด ของจักหน่อย <laughs> ฝนตก อืม มื้อนี้เวลาเปลี่ยนแล้วค่ะ เวลาอยู่สเปนเปลี่ยน ห่างจากไทยหกชั่วโมงค่ะ กลางวันสั้น กลางคืนยาว สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ยามกลางคืนมันก็เลยยาวนานค่ะ มืดไว ปลาหมึกสด จุนเอามาลวน เปรี้ยวหวาน คุณชายตามเคย สเต็กเนื้อ <laughs> แฟนจุน จุนบอกว่า เธอกินเนื้อ ดูจนฉันสิเปลี่ยนใจอยากกินเนื้อเธอแล้ว จุนว่าจั่งซี้ <laughs> อืม <laughs> เส้นหนาสิบ สิบมิลลิเมตรค่ะ พอผลมือพี่น้องคะมันนะ เอามือจับแล้ว อืม ครับ อืม หมูยอ หมูยอจูนเฮ็ดเอง มันเป็นสีดำแบบนี้ค่ะบ่ดำดอก สีเข้มเพราะจูนใส่พริกไทยดำค่ะ <laughs> เพราะตอนหนึ่งมันก็เลยออกสีเข้มคันบ่อยากให้เป็นสีนี้ก็ต้องใส่พริกไทยขาวหน่อไม้ไทยมันแซ่บกว่าหน่อไม้จีนอืมหน่อไม้จีนคือขะแหนงนี่ค่ะแต่ก็สู้ของไทยบ่ได้ <laughs> คันเว้าตามความจริงก็แซ่บคนละแบบ แต่มันเป็นรสชาติบ่คุ้นเคยค่ะ รสชาติของไทยมันคุ้นเคยกว่าเราก็เลยว่าแซ่บเป็นหน่อไม้ที่เราคุ้นเคยกว่า คุ้นลิ้นกว่าวันนี้ใส่พริกสดสิบเม็ดพอค่ะ เพราะตำไทยต้องกินแบบนี้ แต่เปรี้ยวตำไทยอย่ากินรสจัด เพราะมันจะไม่อร่อยอืมขึ้นค่ะพี่น้องอืม <laughs> มักแอปเปิลป่าค่ะที่จูนเคยตำเมียงเนาะค่ะเนาะ Wild Apple เก็บมาเมื่อวานส่วนนี้ก็ persimmon ค่ะ เมื่อวานไปสวนยามากุชิเด็กน้อยเขาขึ้นไปแล้วเขาเอาทิ้งพี่น้องจูนเสียดายมันแตกค่ะ เขาโยนลงมาจูนได้เก็บ จูนสิมาเฮ็ดอย่างอื่นค่ะ ที่มันหน่วยแตกหน่วยบ่แตกจูนก็สิบ่มไว้เสียดายแต่นี่แหละนี่ มักอร่อยน้องแฟนคลับอยู่เกาหลีใต้คนอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าพี่จูนเขาเอิ้นว่ามักอร่อย เอาตำเมียงที่จูนเคยกินไปอะค่ะนั่นที่จูนเคยเฮ็ดคลิปไป อยู่ใกล้สวนยามาโกชิ พากันย่างกลับมาเฮียนก็เลยพากันเก็บ อืม มื้อแลงจักหน่อยพุ่นล่ะค่ะสิออกไปย่างเว้ย ให้ฝนหยุดก่อน เพราะว่าหลังจากฝนหยุดแล้วอากาศมันสิเย็นสบายค่ะ อืม จุนเฮ็ดกระทะหนึ่งค่ะครับ ผัดธรรมดาบ้านเฮา ผัดกินกับแบบนี้ เราก็ปรุงเครื่องค่ะ อืม ใส่พริกป่น น้ำส้มสายชูน้ำตาล นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจุ่มบ่ได้ใส่เพราะจุ่มกินกับนี่ หอม โรยหน้าด้วยพริกไทย พริกไทยขาวป่น อืม แมง แมงมีหน่อย ใช้น้ำมะขามมั้งค่ะ น้ำมะขามเปียก มะคุ้งเหลือสองหน่วย ที่ซื้อมาอยุธยาเดือนเก้าค่ะ วันที่หนึ่งเดือนเก้า เหลือสองลูก เปรี้ยวนำ เค็ม แล้วก็หวาน สามรสได้อยู่ค่ะ <laughs> น้ำตาลหนึ่งช้อนชา น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ที่จุนเฮ็ดค่ะ <laughs> ผงชูรสนิดหน่อย ตอนแรกว่าสิเฮ็ดตำโคราช ใส่ปลาแดกนำเนาะค่ะตำโคราชคล้ายๆตำไทยแต่ว่าใส่ปลาแดกแล้วโอ้บ่เอาดีกว่า ประหยัดปลาแดกไว้ <laughs> ประหยัดน้ำปลาแดกไว้ให้กินตำปลาแดก <laughs> แคบหูหมู เหลือส่ำนี้ค่ะ เด็กน้อยมื้อนี้กินว่าซั่นอืมแมงหมี่แมงวัน แมงหมี่หน่อย มาท้าทายกันแท้บินผ่านหนังใช่ไหมจ๊ะ <laughs> พริกสด สิบลูก สิบเม็ด กินให้หมดเลยเหลือซาก บ่เผ็ดจักได้เล่นเล่นสดเม็ดบักพริกเนาะจ้ะ ปลาหมึกล้วนเอาแซ่บค่ะอย่าลวก เคลียร์ออกก่อน เม็ดบักพริก มันเผ็ด แล้วบ่แน่ดอกจูนสิกินอยู่ <laughs> กุ้งขาว อืม เวลาไปแล้ว กินมันเลยเสียดาย มันพอกระเทินค่ะมันเหลือพอกระเทินกินรส อืม ถั่วดินหอม คั่วเองหอมมาก โอเคเนาะค่ะ จุนขอลาไปก่อนค่ะ เวลาไปไกลครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ